และตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นคือการประกาศผลผู้ที่ได้ไปต่อนะฮะซึ่งมีได้เพียงแค่สี่คนเท่านั้นครับ
ครับผมค่ำคืนนี้คนไทยทั้งประเทศจะก้าวเข้าสู่ครึ่งทางของการแข่งขันพร้อมๆกันจากจำนวนผู้แข่งขันกว่า สองหมื่น คนทั่วประเทศผ่านการแข่งขันอันเข้มข้นและยาวนานนี่คือห้าคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากร้อยเสียงในห้องส่งและอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง เอส เอ็ม เอส และดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ซึ่งเราเก็บคะแนนกันมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์หลังรายการ The Star จบจนถึงวันนี้ตอน หกโมงเย็น และตอนนี้ ผลคะแนนโหวตทั้งหมด อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้ไปต่อนะครับโดยที่ผมจะไม่เรียงลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้น ถ้าได้ยินชื่อของคุณ ผมขอให้คุณเดินไปทางซ้ายสุดของเวทีนั่นหมายความว่าคุณได้ไปต่อนะครับ และคนแรกที่ได้ไปต่อ เมื่อวานนี้ เขาได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่ง มาเป็นอันดับที่ มาเป็นอันดับที่หนึ่งแอมครับ
สร้างความประทับใจไปเต็มๆครับกับการเต้นครั้งแรกของเขาและวันนี้คนไทยทั้งประเทศเห็นด้วยกับร้อยเสียงในห้องส่งให้แอมได้ไปต่อ
คนที่สองครับที่จะได้ไปต่อ ขอแสดงความยินดีกับ นนท์ครับ
คนไทยทั้งประเทศยังอยากเห็นความสดใสของเธอคนนี้บนเวทีนี้ต่อไปและให้เธอได้ไปต่อนดหมายเลขหก
ตอนนี้นะครับเหลือตูมตาม กวางและเนสนะครับซึ่งทั้งสามคนนี้นะครับต้องบอกว่าได้คะแนนอยู่ในสามอันดับสุดท้ายจากร้อยเสียงในห้องส่งเมื่อวานนี้นะครับ และนี่คือ คนต่อไปที่คนไทยทั้งประเทศให้เขาได้ไปต่อ ขอแสดงความยินดีครับ ตูมตามครับ
ถึงแม้ว่าจะได้คะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่งไปไม่ดีนักแต่ว่าคนไทยทั้งประเทศไม่เห็นด้วยและให้เขาคนนี้ได้ไปต่อตูมตามหมายเลขหนึ่ง
เอาละครับตอนนี้นะครับเหลือสองคนก็คือกวางและเนสนะครับต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้นะฮะเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าจากการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองคนนี้นะครับมีความทุ่มเทและความพยายามในการฝึกซ้อมอย่างหนักมาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่าคนหนึ่งนะฮะจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเสียงร้องอย่างหนักนะครับและอีกคนนะฮะได้คะแนนสะสมกลางสัปดาห์อยู่ในสองอันดับสุดท้ายมาโดยตลอดนะครับ แต่เขาทั้งสองคนก็สามารถฝ่าฟันมาได้จนถึงจุดนี้ คุณผู้ชมครับจะมีเพียงอีกหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ และนี่ คือคำตัดสินของคนไทยทั้งประเทศครับ กวางครับ ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ นั่นหมายความว่าเนสนะครับคือผู้ที่ไม่ได้ไปต่อในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
ผู้ชมครับชายหนุ่มชาวไร่คนนี้ ขึ้นมาบนเวทีนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อความฝันของตัวเองเท่านั้น เขามาด้วยความหวังความหวังที่ทำให้ครอบครัวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเขายอมทำทุ่มเททุกอย่าง เพื่อความหวังสิ่งนั้นและวันนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ไปต่อแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำลงไปได้เข้าไปประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศเนสยุทธนากานินครับ เนสครับ มีอะไรอยากจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ ที่เลี้ยงดูเนสมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณ คุณครูทุกท่านที่สอนและให้กำลังใจแนะนำมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณคุณบอยที่ให้โอกาสนะครับ ขอบคุณ พี่ๆทั้งสามท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ช่องโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน The Star ทุกคนนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ The Star ทุกทุกทุกอย่างนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
หนุ่มคนนี้ไม่ได้มาเพื่อตัวเองครับเขามาเพื่อคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นที่รักของเขาและเขายอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคนกลุ่มนี้และนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้ได้ในวันนี้คุณแม่ของเนสครับขอเสียงปรบมือครับ คุณแม่ครับ มีอะไรอยากจะบอกกับลูกชายคนนี้ไหมครับ
แม่ก็บอกว่าลูกทำดีที่สุดแล้วเจ้าที่มาถึงจุดนี้เจ้า คือลูกก็ต้องเป็นคนดีของประชาชนทั่วประเทศและแฟนคลับทุกๆคนต่อไปเจ้า
เนสมีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่ไหมครับ
ก็ขอบคุณขอบคุณคุณแม่คุณพ่อที่ที่เลี้ยงดูเนสมาด้วยอย่างดีโดยตลอดครับขอบคุณจริงๆครับรักแม่มากครับรักรักพ่อด้วยครับ
เนสยุทธนาการนินครับ
คุณผู้ชมครับและในช่วงหน้าเราจะกลับมาเป็นกำลังใจนะฮะให้กับเนสนะครับกับบทเพลงสุดท้ายบนเวที The Star ครับในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว